สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้แม่หมอมาทำหัวข้อที่ว่าความยุติธรรมในเรื่องใดที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้ มีพลังงานของคนที่อยากได้รับความยุติธรรมในชีวิต อยากจะให้ชีวิตได้มีความสุขสักทีอะไรแบบนี้ เรามาดูกันว่าความยุติธรรมที่คุณอยากจะได้รับอ่ะ แล้วคุณก็จะได้รับด้วยเนี่ย คือเรื่องใดนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงจักรวาลที่ดูแลคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณนะคะเป็น King เหรียญนะคะ King of Pentacles แล้วก็สองถ้วย Two of Cups ตอนนี้คุณมีความสุขอะ คุณมีความสุขกับความมั่นคงในชีวิต คุณนิ่งมากพอกับการใช้ชีวิตแล้วล่ะ อยู่ในระบบที่ดีแล้วก็มีความสุขมากๆ คุณอาจจะได้เจอใครสักคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แล้วก็รู้สึกดีด้วยในตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะ แล้วคุณอยากได้รับความยุติธรรมในเรื่องใดล่ะ ความยุติธรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ มาดูสถานการณ์ของคุณก่อน ห้าไม้ The Hermit The Lover 10ถ้วย The Tower พลังงานของคุณในตอนนี้นะ คุณกำลังมีประเด็นกับใครอยู่ น่าจะเป็นคนในครอบครัว คนรักหรือเปล่าคะ คนรักหรือเปล่า มีประเด็นกันอยู่อ่ะ มีข้อโต้แย้ง ข้อถกเถียงกันอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่รุนแรงอะไรมากมาย แต่ทำไมพูดกันไม่เข้าใจ ไม่ลงตัว ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้แหละ พยายามที่จะ อธิบายความเป็นตัวเอง พยายามที่จะบอกเหตุผลต่างๆนานาแล้วอีกฝ่ายก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอ่ะ อีกฝ่ายเขาก็พยายามที่จะยัดเยียดเหตุผลมา ไอ้เราก็ยัดเยียดเหตุผลไปแบบเนี้ย แล้วมันก็เหมือนไม่จบกันสักที มันเหมือนไม่ลงรอยอ่ะ ไม่เข้าใจ กันและกัน จากปัจจัยที่ว่าบางคน เขาเงียบเกินไป เขามีพื้นที่ส่วนตัวเกินไป เขาอยากอยู่คนเดียวมากเกินไปอ่ะ ปัญหามันเกิดจากตรงนี้ ปัญหามันเกิดจากใครสักคนหนึ่งที่อยากอยู่คนเดียว ใครสักคนไม่อยากอะไรเลยอ่ะ แล้วอีกคนนึงก็ไม่ฟัง อีกคนนึงก็รู้สึกว่าไม่แฟร์เลย ทำไมถึง เป็นแบบนั้นล่ะในเมื่อเราใช้ชีวิตคู่ในเมื่อเราเป็นครอบครัวกันแล้วอะ ทำไมถึงจะชอบอยู่คนเดียวทำไมเธอไม่ใส่ใจเลย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีพลังงานตรงนี้ว่าฝ่ายหนึ่งก็ชอบเรียนรู้ชอบศึกษาจะเป็นคุณหรือเปล่าไม่รู้หรืออาจเป็นเขาก็ได้ว่าชอบปลีกวิเวกอะชอบไปไหนก็ไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย แล้วมันจะใช่ครอบครัวเหรอแบบเนี้ยแล้วจะเรียกว่าครอบครัวเหรอแล้วจะเรียกว่าคนรักเหรอ อย่างนี้ถ้าขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะ ก็ต้องเลิกกันสิ อย่างน้อยก็อยู่กันไม่ได้ พลังงานของคุณเมื่อกี้เกี่ยวกับคนรักอะที่แม่หมอบอกไปนะ คุณนิ่งคุณคิงคุณเป็นคิงเหรียญนะก็คือนิ่งนิ่งกับความรัก นิ่งกับความรักพอสมควร ทำไมไพ่สองถ้วยขึ้น กับราชาเหรียญเนี่ย คุณรู้สึก ไม่รู้จะไปยังไงแล้วอะ คุณต้องนิ่งอย่างเดียวในความรู้สึกของคุณนะ นี่แหละคือพลังงานของคุณในวันนี้ พลังงานที่สงสัยที่อยากได้รับความยุติธรรมในเรื่องนี้ว่าการมีครอบครัวจะต้องทำแบบไหนการมีครอบครัว อีกฝ่ายหนึ่ง เขาจะต้องทำยังไงถึงได้ใช้ชีวิตคู่กันไปแบบ ตลอดรอดฝั่งอ่ะ มันเป็นปัญหานะแม่หมอมองว่ามันเป็นปัญหาของคุณในวันนี้เลยเรื่องการใช้ชีวิตแล้วก็คุณอาจจะอายุ อยู่กันมานานแล้วอะไรแล้วอย่างนี้แหละจนทำให้รู้สึกว่ามันไม่มี passion อะไรแล้ว แค่รู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวกันเท่านั้นเองแต่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกในใจของกันและกันแล้ว ต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตของตัวเองเลยทีนี้ พอเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมันก็เหมือนยิ่งห่างกันอะ พอความรู้สึกยิ่งห่างยิ่งห่างไปแล้วมาเจอปัญหาในการทะเลาะกันอีกมันก็ยิ่งแบบไม่อยากอยู่ละ อย่างนั้นต้องเลิกดีไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นต้องเลิกดีไหมในความรู้สึกของคุณ กับเขาอาจจะมีการพูดกันนะว่างั้นเลิกกันเถอะ งั้นไม่ต้องอยู่ด้วยกันแล้วอาจจะมีอาการแบบนั้นขึ้นมา เกิดขึ้น ทีนี้คุณก็เลยอยากจะรู้ว่าแล้วมันจะทำยังไงให้ดีที่สุดได้รับความยุติธรรมที่สุดในชีวิตคู่ ในการที่จะอยู่กันแบบครอบครัวให้อบอุ่นน่ะ เรามาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณต่อ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมคะ10 เหรียญ จริงๆเป็นพลังงานของครอบครัวนะ The Sun สวยมาก8 ดาบ1 ถ้วย แล้วก็สองไม้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติม ใต้สำรับเป็น The Star แม่หมอมองว่าคุณต้องการความมั่นคงทางด้านการเงิน คุณรู้สึกว่าครอบครัวจะต้องมีความมั่นคงสิ เพราะว่ามันเหมือนเป็นรากฐานในการใช้ชีวิตนะ ถึงแม้จะไม่ได้รู้สึกว่าจะต้อง โอ้โห เป็นมหาเศรษฐีหรืออะไร แต่รู้สึกว่าครอบครัวจะต้องเพียบพร้อม ครอบครัวจะต้องอยู่ในสภาวะที่ประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวัง เท่าที่ครอบครัวหนึ่งจะพึงจะได้รับ แต่มันยังหาทางออกไม่ได้ มันยังหาทางออกไม่ได้อะมันเป็นปัญหาที่ยังหาทางออกไม่ได้เลยทำให้เกิดปัจจัยตรงนี้ขึ้นมา แต่ถามว่ารักกันไหม รักนะ คุณยังมีความผูกพัน คุณยังมีความรู้สึกดีๆ คุณยังอยากที่จะเห็นอนาคตร่วมกัน มากกว่าการที่จะเลิกกัน แต่ด้วยอารมณ์ ด้วยการทะเลาะ หรือด้วยอะไรก็แล้วแต่ มันก็อาจจะมีชั่ววบชั่วแวบที่ว่า เลิกกันเถอะ แต่จริงๆแล้วคุณสองคนเป็นครอบครัว เป็นครอบครัวที่ผูกพันด้วยสายใยกันแล้ว ทั้งสองคนมีการมองเห็นอนาคตร่วมกัน แต่ด้วยเหตุปัจจัยที่ยังหาทางออกตรงนี้ไม่ได้ คุณอาจจะกำลังมี passion ในการสร้างเนื้อสร้างตัว แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะกำลังศึกษาเกี่ยวกับการปล่อยวาง ไม่รู้สลับพลังงานกันเอานะคะ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มุ่งหน้าหาเงินสร้างฐานะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะปล่อยวาง มันเลยสวนทาง แต่ถามว่าผูกพันกันไหม ผูกพัน ถามว่ารักไหม รัก ตรงนี้เป็นปัญหาพอสมควร เป็นปัญหาที่หาทางออกยากเหมือนกัน ในสิ่งที่แม่หมอเห็นในตอนนี้นะ ที่พลังงานของพวกคุณ แล้วมาให้ไพ่ช่วยแนะนำละกัน ว่าทางออกของปัญหาเนี่ย ปัญหาเนี้ย มันจะมีทางออกยังไง มันจะมีความหวังอะไรเกิดขึ้นให้กับคุณได้ปลดล็อกปัญหานี้บ้าง ขอให้ไพ่ช่วยแนะนำนะคะ The Empress สามถ้วย The Wheel of Fortune แล้วก็2เหรียญ2ถ้วยขึ้นมา บอกแล้วว่าพวกคุณไม่ได้เกลียดกัน พวกคุณไม่ได้อยากจะเลิก ไม่ได้อยากที่จะทะเลาะอะไรกันเลย ใต้สำรับเป็น5ดาบ ไฮพิน แล้วก็7ถ้วย 5ดาบ ใต้สำรับ5ดาบ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่า ต้องเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะ ต้องมีความรักที่ดี คุณสองคนอย่าขาดความรู้สึกที่คุณมีให้กับกันและกัน ความเป็นเพื่อน ความเป็นคนรัก มีเต็มหมดเลย คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะต้องอยากเกลียดชังอะไรเขาเลย เขาก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น คนในครอบครัวคุณที่เป็นประเด็นตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครคุณจะต้องปรับสมดุลให้ได้และเข้าใจ The Empress คือคนที่เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ สภาวะต่างๆอ่ะ เป็นภาวะของความเป็น เฟมินีน เป็น อ่อนโยนอ่ะ อ่อนโยนและเข้าใจเหมือนแม่ เหมือนแม่นี่เขาเลี้ยงลูกมา ไม่รู้กี่คนนะ บางคน 7-8 คน บางคน 5 คน 3 คน เขาเลี้ยงได้ยังไง แค่เรากับคนที่เรารักแค่คนเดียวเรายังยาก เขาให้ไพ่จะให้คุณเอาความรู้สึกความเป็นแม่ ความเข้าใจ เข้าใจว่าลูกคนนี้เป็นแบบนี้นิสัยแบบนี้แบบนี้ ลูกคนนี้นิสัยแบบนี้ก็เหมือนกันกับคนรักของเรา ถ้าจะเอาไปใช้กับคนรักของเราก็คือเขามีนิสัยแบบนี้แบบนี้นะ ถ้าเขามีนิสัยแบบนั้นเราก็ต้องปรับสมดุลให้เข้ากันตราบใดที่เรายังใช้ชีวิตความเป็นครอบครัวหรือใช้ชีวิตคู่ ที่ดีต่อกันอยู่เนี่ย เราจะต้องลดปัญหาตรงนั้น ด้วยความเข้าใจด้วยการพูดคุยกันแบบเพื่อน การเปิดอกคุยกันด้วยความสบายใจมากกว่าที่จะ ต้องแพ้กันไปข้างหนึ่ง ฉันจะต้องชนะสิ เธอจะต้องชนะสิอะไรอย่างเงี้ย เธอจะต้องแพ้ ฉันจะต้องแพ้หรืออะไรก็แล้ว แต่จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้อย่างเงี้ย มันไม่ใช่สงคราม จงจำเอาไว้ว่าครอบครัวไม่ใช่สงคราม เราไม่ได้อยู่ในสนามรบ อย่าให้บ้านเป็นเหมือนสนามรบ บางครั้งเราจะลืมด้วยสภาวะทางด้านอารมณ์และความกดดันหลายๆอย่าง ปัจจัยที่ไม่เหมือนกัน มีความแตกต่างที่อะไรที่มันไม่เหมือนกัน ในความไม่เหมือนนี่แหละมันคือหยินหยาง ในความไม่เหมือนนี่แหละมันคือส่วนหนึ่งที่จะขับเคลื่อน พวกคุณไปได้ แม่หมอเห็นถึงความสวยงามนะ เพราะว่ามีความต่างสภาวะทางอารมณ์อีกคนนึงเก่งทางด้านหาเงินเก่งทางด้านการวางแผนชีวิตส่วนอีกคนนึงก็เก่งทางด้านความรู้ การใช้สติปัญญา แต่อาจจะสวนทางกันตรงที่ ไม่ได้เป็นเหมือนกันน่ะมันก็เลยว่าพอวันหนึ่งอ่ะตอนแรกเรารู้สึกกับคนคนนี้แล้วเราไม่ได้รู้สึกอะไรเลยว่าเขาจะเป็นคนอย่างไงเราแค่รู้สึกดีกับเขาเราแค่รู้สึกรักเขาแล้วก็โอเคคบกันแต่งงานกันแค่นั้นจนวันนึงได้มาอยู่ด้วยกันแล้วเราเข้าใจว่าเขามาจากครอบครัวอื่นเนี่ยเขาพ่อแม่เขาเป็นคนอื่นเนี่ย เขามีชีวิตแบบนี้แบบนี้มาตั้งแต่เล็กๆนะมันมีมาตั้งแต่เด็กๆเราก็เหมือนกันเนี่ย ดังนั้น เราจะมาบังคับให้ ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะเปลี่ยน ให้มาเหมือนฉันสิ ฉันเป็นคนอย่างนี้นะเธอต้องเปลี่ยนให้เหมือนฉันเพราะเธอเป็นของฉัน หรือเราต้องเปลี่ยนให้เหมือนเขาเพราะ เราเป็นของเขาอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะ เราควรอยู่ที่ ความสมดุล เราควรเห็นถึงความสวยงามในความเป็นตัวเขาถึงแม้มันจะเห็นยากในบางครั้ง แม่หมอเข้าใจว่าการมีปากเสียงการได้ทะเลาะกันเนี่ย มันยากมาก ที่จะอธิบายในตอนนั้นเพราะไม่เข้าใจหรอกมันไม่เหมือนกันน่ะ ความคิดก็ไม่เหมือนกันแล้วมีบางคนบางกรณีที่พูดอะไรไปแล้วลืมอย่างเงี้ย อีกฝ่ายหนึ่งพูดไปแล้วตัวเองพูดไปแล้วลืม แล้วพอวันหนึ่งบอกไม่ได้พูดเนี่ย มันเป็นปัญหาหนักของครอบครัวนะ แม่หมอว่า แล้วจะทำยังไงก็ต่อเมื่อเราจะต้องใช้สติปัญญาใช้ความเข้าใจ ใช้ความเข้าใจ ใช้การปรับสมดุล เดินบนเส้นทางของครอบครัวด้วยความระมัดระวัง ไม่ให้มันไปทางใดทางหนึ่งเพราะว่าเรา อย่างน้อยมันลงเรือลำเดียวกันแล้วมันต้องไปด้วยกันนะพลังงานของคุณในวันนี้ ถ้าลงเรือลำเดียวกันแล้วแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะแม่หมอเห็นถึงความรักที่คุณมีให้กับกันและกันอ่ะ มันเลยไม่มีอะไรที่จะต้องน่าเป็นห่วงว่าห่างกันก่อนหรืออะไรไม่ใช่อ่ะพวกคุณยังรักกันอ่ะยังรักกันดีด้วยอ่ะ แต่ว่ามีความไม่เข้าใจนี่แหละมันตรงนี้พลังงานที่อยากได้ความยุติธรรมจริงๆอ่ะคุณอยากที่จะให้ความยุติธรรมในครอบครัวกับคนรักจริงๆในวันนี้และความยุติธรรมนั้นน่ะมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณไปในทางทิศทางที่ดีแล้วก็รักกันมากขึ้นถ้าคุณได้ทำความเข้าใจแล้วก็ปรับเปลี่ยน ความคิด เขาเรียกว่าตรรกะหรืออีโก้ของตัวเองอะนะ ให้มันน้อยลงมาหน่อยลดลงมานิดนึงเพราะเราไม่สามารถบังคับใครได้เลยเราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้เลยในโลกใบนี้ เราสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ การที่เราเปลี่ยนตัวเราเอง แล้วจะทำให้คนที่เรารักหรือคนข้างๆแม้กระทั่งลูกหรือกระทั่งใครก็ตามเขาจะเปลี่ยนตามเราไปด้วยโดยปริยาย อันนี้แม่หมอก็ผ่านมาแล้ว แม่หมอไม่สามารถเปลี่ยนใครได้เลยจริงๆลองไปบังคับเขาเปลี่ยนไม่ได้จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาสวนกลับมาว่าแล้วทำไมเธอไม่เปลี่ยนล่ะเราก็ไปไม่รอดละใช่ไหมดังนั้นเราเปลี่ยนตัวเองเลย แพ้ก็แพ้ฉันแพ้ก็แพ้ฉันทะเลาะกับเธอไปก็เท่านั้นเราก็เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนให้มีสติมากขึ้นเปลี่ยนว่าฉันจะเจอสภาวะอย่างเงี้ยฉันจะต้องรับมือยังไง แล้วก็จะต้องผ่านตรงนี้ตรงนี้ไปได้เราจะต้องพัฒนาตัวเองไปให้ถึงจุดที่ดีที่สุดปรับ balance ให้ตัวเองได้ดีที่สุดอะ อยู่ในชีวิตครอบครัวเราอยากที่จะ แม่หมออยากถ้าบางคนนะอยากที่จะไปบวชอยากจะไปบวชชีอยากจะไปทางสายนั้นแต่คนของเราเขาไม่ได้ไปสายนั้นด้วยเขาก็ไม่ผิดอะ เขาก็ไม่ผิดอะจริงๆอันนี้นอกเรื่องนะแม่หมอจะฟังเพลงเนี่ยนานมากเลยนะเพลงเนี้ย ของสิริพรอ่ะเขาบอกว่าเราเองที่ผิด เพราะเราเลือกเขา อันนี้เป็นอะไรที่จริง จริงแต่ว่าเราเลือกแล้วเรารักแล้วใช่ไหม เราก็ต้องยอมรับ แล้วก็เรียนรู้ กันต่อไปเนี่ยแหละ มันเป็นอะไรที่ยากนะกับคนสองคนที่จะมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันโดยที่ว่าไม่เคยรู้จักกันมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมารู้จักมาปิ๊งกันอะไรกันจนอยู่มาจนถึงทุกวันเนี้ย แล้วคนบนโลกใบเนี้ยมีเท่าไหร่ 8,000 ล้านคนแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ เอาแค่ประเทศไทยอ่ะ70 ล้านคนไม่เคยมีใครที่จะมาชอบมารักเรานอกจากคนคนนี้ มันก็ต้องมีความพิเศษ คุณจะต้องรักษาความพิเศษตรงนั้นให้ได้ แล้วคุณได้เปลี่ยนความเข้าใจคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาคุณเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนตัวเองก่อน ลองดูสถานการณ์ของคนเราต่างกันแต่แม่หมอแนะนำให้คุณเปลี่ยนตัวเองเพราะมี The Wheel of Fortune การที่เราจะเปลี่ยนโชคชะตาให้ได้รับความยุติธรรมมันต้องเริ่มจากตัวเราเอง The Empress 3ถ้วยคือความสุขที่เรามี เราส่งความสุขดีๆให้เขาไปจากการที่ กำลังจะอ้าปากคุยกันกับแวดแวดใส่กันอย่างเงี้ยแล้วก็พูดดีๆ ถึงแม้จะมีตอนแรกๆเขาอาจถ้าว่าบางคนบางท่านนะที่ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆเวลาเราเปลี่ยนตัวเองมาพูดดีเนี่ยเขาจะสงสัยว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่า ใช่คุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละถ้าเกิดเขาสงสัยแสดงว่าเฮ้ยเราก็ใช้พฤติกรรมที่มันสวนทางมาตลอดนี่เขาถึงเริ่มสงสัยว่าใช่เราหรือเปล่า ตรงนั้นเราก็ต้องหันกลับมาเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเอง พูดจาถ้าพูดจาไม่เพราะเราก็พูดเหมือนตอนแรกๆมันก็ไม่เสียหายอะไร อย่างนั้นอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนใครเปลี่ยนตัวคุณเองก่อน แล้วถ้า คุณทำความเข้าใจอย่างที่แม่หมอบอกไปแล้วก็เปลี่ยนแปลง ความรู้สึกของตัวเองเนี่ย อนาคตอันใกล้สถานการณ์อันใกล้เนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณความยุติธรรมอะไรที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณโดยความชัดเจนที่สุดค่ะ10ไม้4ไม้ ครอบครัว ความมั่นคง9เหรียญ6เหรียญ แล้วก็8เหรียญ เป็นพลังงานที่ดีมากๆถ้าคุณอนาคตอันใกล้ถ้าคุณเปลี่ยนที่แม่หมอบอกไปนะปรับทัศนคติใหม่ ความยุติธรรมที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณเลยก็คือว่า คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่มีความมั่นคงที่มันเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ทำงาน หาเงิน ได้รับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันเขาก็เข้าใจ เขาก็เข้าใจคุณคุณก็เข้าใจเขามากขึ้นมันเหมือนไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็เข้าใจจริงๆชีวิตคู่อ่ะไม่มีอะไรมากนอกจากความเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะถ้าเรามีแต่ความรักอย่างเดียวแต่ไม่มีความเข้าใจมันก็อยู่ด้วยกันยาก รักด้วยความผูกพันให้ห่างกันออกไปก็ยังมีความรักอยู่ ก็อยู่กันแบบทุกข์ทรมานโดยการไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ตราบใดที่มีรักด้วยและมีความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยอ่ะมันจะส่งเสริมให้คุณได้มีพร้อมทุกอย่าง ให้คุณได้มีความสุขในชีวิตถึงแม้มันจะยังไม่ได้ จาก10เหรียญในความต้องการของคุณนะให้ครอบครัวเต็มสมบูรณ์แบบเต็มแต่คุณก็จะได้9เหรียญนะคือความพอใจ ที่เกือบสุดแล้วอะ9เหรียญคือไม่เดือดร้อนในด้านการเงินมีความสบายใจไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนตัวเอง อยู่มีกินมีใช้ อยากได้อะไรได้ เขาก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเพราะไพ่6เหรียญแล้วแถม8เหรียญก็เนี่ยจะใช้ชีวิตไปแบบราบรื่นอะไปเรื่อยๆด้วยความภาคเพียร งานก็จะเยอะขึ้นถ้ามีการค้าขายงานก็จะเยอะขึ้นแต่ ปัญหาที่อยากจะบอกวันนี้คือมันก็อาจจะเป็นงานหนัก เหมือนกันที่จะต้องใช้ความพยายามในการปรับเปลี่ยนเพราะว่าคุณอะ ถูกพฤติกรรมการใช้ชีวิตครอบครัวที่อยู่ในจุดนี้มาสักพักหนึ่งแล้วที่ต้องถกเถียงกันหรือว่า หาทางออกไม่เจออะไรในนี้ ตรงนี้ก็ต้องเป็นงานหนักพอสมควรแต่ก็ไม่เกินความสามารถของคุณหรอกเพราะว่าสี่ไม้เนี่ยมันในใจอะมัน มีแผน ที่จะให้ครอบครัวกับคนคนนี้ไปได้ยาวๆอยู่แล้ว ก็เลยว่าไม่มีอะไรที่หนักใจเลยอนาคตอันใกล้ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นสิ่งที่ดี ที่คุณพึงจะได้รับก็คือถ้าคุณอยากได้รับความยุติธรรมทางด้านการเงินคุณจะได้รับ แต่มันอาจจะไม่ถึงกับ ที่คุณต้องการแต่มันนิดเดียวมันลดหย่อนลงมานิดเดียวแล้วก็จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันเป็นความมั่นคงในชีวิตที่จะเกิดขึ้นแน่นอนความยุติธรรมคือความมั่นคงในชีวิตครอบครัว ในบ้านที่คุณอยู่ในครอบครัวที่คุณอยู่แล้วก็ทางการเงินน่ะสำคัญมากๆทางการเงินทำมาค้าขายขึ้น ไม่ว่าจะทำหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองไปหมดอ่ะ เพราะมันเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยเป็นพลังงานที่ส่ง เป็นอิสระด้วยใต้สำรับนะลืมให้ดู The Fool คืออิสระ อิสระทางด้านอารมณ์อิสระทางด้าน เขาเรียกว่าอุ้ยเดี๋ยวให้ดูนิดนึง Justice เมื่อกี้เนี่ย Justice พยายามจะเด้งลื่นมาคือความยุติธรรม ความยุติธรรม The Fool เป็นอิสระ บางคนก็อาจจะแบบอยากจะหลุดจากปัญหาตรงนี้จังเลยแน่นอนที่สุดคุณได้หลุดออกจากปัญหาตรงนี้แน่นอนนะคะแล้วก็ขอให้ไพ่หนึ่งใบแล้วกันในวันนี้เนาะเอาแค่ใบเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไป ใบเดียวเพื่อแนะนำให้กับคุณละกันนะ ใบเดียวใบนี้ Door to Romance ก็คือประตูแห่งความโรแมนติกความรักเนี่ยการเป็นการบ่งบอกเลยพลังงานได้มา support ไพ่ออกมา support ได้เลยว่าประตูแห่งความรักจะเปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคุณกับคนในครอบครัวคุณ จะรู้สึกมีความสุขมากขึ้นได้ไขกุญแจได้รู้ได้ปลดล็อกได้หาทางออกเห็นไหม ได้หาทางออกให้กับปัญหาในครั้งนี้กุญแจอยู่ตรงนี้นะ กุญแจอยู่ตรงนี้แล้วก็ไขหัวใจของตัวเองหัวใจของเขาทุกอย่างมันจะ perfect ความยุติธรรมทางด้านความรัก ครอบครัวและการเงินจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนในคลิปนี้นะคะแม่หมอก็หวังว่าคุณจะมีความสุขในการชมคลิปนี้แล้วก็หวังว่าสถานการณ์นี้ จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วมันจะตรงกับคุณจะพูดยังไงดีล่ะ หวังว่าผลที่จะได้รับตามที่ไพ่บอกเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้รับความสุขแน่นอนคุณจะได้รับความยุติธรรมตรงนี้แน่นอน แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะ